กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในการออกกำลังกายป้องกันและรักษาข้อเข่าเสื่อมนะครับวันนี้มีหลายๆท่านส่งคำถามเข้ามาทาง inbox นะครับว่าคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเดินขึ้นลงบันไดยังไงให้ถูกต้องนะครับวันนี้ผมและ BETACAL สุดพลัสนะครับจะมาเจาะลึกคำถามนี้กันเลยครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนท่าออกกำลังกายสองท่านะครับก็คือท่าเดินขึ้นบันไดอย่างถูกต้องและเดินลงบันไดอย่างถูกต้องสำหรับคนที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม เรามาเริ่มกันในท่าแรกครับการเดินขึ้นบันไดอย่างถูกต้องนะครับ เราเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งวางเข่าและส้นเท้าให้ตั้งฉากกันจากนั้นเอนตัวเขม่าท้องและดันก้นขึ้นครับ ทำซ้ำนะครับประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง การเดินขึ้นบันไดลักษณะนี้นะครับจะใช้แรงจากก้นกับแรงจากขาทางด้านหลังนะครับในการดันตัวขึ้นครับการใช้กล้ามเนื้อก้นกับกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังเนี่ยจะช่วยลดแรงกดและกระแทกต่อข้อเข่าได้ครับ จากนั้นนะครับท่าที่สองก็คือท่าเดินลงนะครับท่าเดินลงกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาบริเวณทางด้านในนะครับกล้ามเนื้อขาตัวทางด้านในเนี่ยจะเป็นตัวกันกระแทกนะครับไม่ให้ แรงเนี่ยไปกระแทกเข่าทางด้านในได้นะครับฉะนั้นเวลาเราฝึกนะครับขั้นตอนแรกก็คือการเอนตัวนะครับทรงตัวแล้วยืนด้วยขาขวาข้างเดียวให้ได้ก่อนนะครับสังเกตไหล่ต้องขนานกันนะครับเชิงกรานสองข้างต้องขนานกันจากนั้นค่อยๆงอเข่าขวานะครับอย่าให้เข่าขวาเนี่ยตบเข้ามาชิดเข่าซ้ายนะครับให้เขากางขาไว้ครับแล้วก็ค่อยๆงอเข่าแล้วเอาเท้าแตะพื้น จากนั้นเหยียดขาตรงและชักตัวกลับ จะสังเกตนะครับเวลางอเข่างอเข่าขวาครับค่อยๆงอลงมาครับคนที่มีอาการเข่าเสื่อมนะครับเข่ามันจะบิดเข้ามาอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เราไม่ต้องการนะครับเพราะว่าจะมีแรงเฉือนบริเวณ ข้อเข่าได้นะครับฉะนั้น การลงน้ำหนักที่ดีนะครับเริ่มต้นด้วยการยืนด้วยขาข้างเดียวให้มั่นคงให้ได้ก่อนนะครับ เหยียดขาซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยๆงอเข่าขวานะครับอย่าให้เข่าขวาเนี่ยเข้ามาชิดกับขาซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียดขาตรงและดันตัวกลับนะครับ ระหว่างที่ทำนะครับต้องไม่มีการบาดเจ็บนะครับถ้ามีการเจ็บนะครับให้พักสักครู่นะครับและเอาน้ำแข็งมาประคบได้นะฮะทำซ้ำนะครับประมาณ ห้าถึงหก ครั้งสังเกตดีๆนะครับดูให้เข่าและนิ้วชี้เท้าตรงกันนะครับเข่าไม่หุบเข้ามาหานิ้วโป้งนะครับถ้าเข่าหุบเข้ามาหานิ้วโป้งแสดงว่าเราอาจจะทำผิดก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะครับเวลาออกกำลังกายค่อยๆทำอย่าใจร้อนอย่าหักโหมนะครับไม่ฉะนั้นถ้าออกกำลังกายอย่างหักโหมเนี่ยจะเป็นโทษได้นะครับและกลับมาพบกับผมและ BETACAL สุดพลัสในเคล็ดลับการออกกำลังกายดีๆสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกและข้อได้ในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ